สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระหูยานศิลปะลพบุรี องค์นี้จะเป็นกุเจดีย์ทองหรือกุปทุมวดีวัดพระธาตุหิริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นคราบขี้กรุนะครับ จะออกแดงๆคล้ายกับคราบขี้กรุสังกะสีนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกเขียวแกมดำนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ศิลปะเป็นศิลปะลพบุรีนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ หน้าตาจมูกปากนี่ยังคมสันลึกนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆออกจากกรุไม่ได้ใช้นะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับ จะเป็นรอยตะเข็บข้างขึ้นมาจะปลิ้นเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่คราบขี้กุนี่ยังเต็มอยู่นะครับ สภาพเดิมนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวลักษณะจะเป็นผดเป็นเม็ดคล้ายๆกับคราบขี้กุสังกะสีนะครับ สังเกตเห็นครับ เนื้อหาวันนะก็จะออกเขียว อมดำนิดๆนะครับ ด้านข้างนี้องค์พระก็จะบางลักษณะคล้ายๆกับเป็นตะเข็บขึ้นมาเลยนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกอ่อนช้อยสวยงาม เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับคราบขี้กรุคล้ายๆกับสนิมสังกะสีนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนเนื้อหาวันนะนะครับจะออกเขียวเขียวแกมดำนะครับเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารว่านนี่เล็กๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนะครับองค์นี้ลูกตายังคมชัดลึกเลยนะครับจมูกยังโด่ง ริมฝีปากนี่จะขึ้นเป็นสันเลยนะครับ ส่วนใบหูนี่เป็นพระหูยานศิลปะลพบุรีนะครับกุเจดีย์ทองหรือบางท่าน จะเรียกกุปทุมวดีวัดพระธาตุหิริกุลชัยนะครับเป็นพระหน้าใหม่ของวงการนะครับช่วงนี้ หลายๆท่านเก็บสะสมนะครับยังพอที่จะหาได้นะครับราคานี่ยังไม่แพงเท่าที่ควรนะครับเก็บได้ท่านต้องเก็บนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับการอธิบายผิดบ้างถูกบ้างหรือการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับสังเกตเห็นรอยตะเข็บข้างนะครับจะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับคราบขี้กรุนี่เป็นผด เป็นเม็ดโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตใบหูนะครับจะซ้อนกันเป็น2เส้นเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยหรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้หรือ เป็นการแนะนำแนวทางในการลงกล้องนะครับต้องกราบขอบพระคุณสูงๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับลักษณะคราบขี้กรุนี่จะเป็นผดเป็นเม็ดคราบขี้กรุนี่จะออกแดงคล้ายๆกับสนิมสังกะสีนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับสังเกตเห็นนะครับ ตะเข็บข้างนี่จะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านออกมาให้แนวทางนี่ไม่แตกต่างกับผมนะครับหรืออาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ทุกๆท่านคิด วิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับลักษณะคล้ายๆกับคราบขี้กรุคราบสนิมนะครับจะเป็นผดเป็นเม็ดเนื้อหาวันนะนี่จะแห้งนะครับจะออกเขียวแกมดำนะครับ เกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับกุเจดีย์ทองหรือกุปทุมวดีนะครับเป็นพระกุหน้าใบนะครับ เก็บได้ท่านต้องรีบเก็บนะครับราคาไม่สูงมากนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่น ลักษณะคล้ายๆเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับตะเข็บข้างนี่ก็จะปลิ้นออกมาคล้ายๆกรอบกระด้งบางๆนะครับเกตเห็นนะครับจะบางมากเลยนะครับด้านข้างนี้ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆนะครับยามค่ำนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่านยามค่ำ